ตอนนี้แม่ก็อยู่ที่รถเข็นขายของที่ระลึกนะ ในดิสนีย์ก็จะมีรถเข็นอย่างนี้อยู่เป็นจุดๆนะคะ แม่ชอบมาก เดินเล่นเหนื่อยๆเราก็แวะดูของกัน อืม อันนี้จะเป็นของที่ออกมาช่วงฮาโลวีนค่ะ โอ้ยพวงกุญแจซุ่มๆน่ารักมากเลยอ่ะ ขี่กันมาสามตัว ซ้อนกันอยู่สามตัว อ่ะไปดูอย่างอื่นกัน อันนี้นะคะก็จะเป็นพวงกุญแจ มิกกี้เมาส์กับมินิเมาส์ในช่วงฮาโลวีน เป็นแต่งตัวชุดฮาโลวีนเขาช่วงนี้นะคะ ที่แม่กับเฌอแตมได้ตัวใหญ่หน่อยใช่ไหมแล้วก็ที่เห็นยืนถ่ายรูปกันข้างหน้า เมื่อเช้าเออข้างหน้าช่วงเช้าก็จะเป็นใส่ชุดนี้กันค่ะ อะไรคะลูก อันนี้ค่ะ เจ๋งมากเลยอ่ะ
แต่ตัว
มีใครมาอ่ะเดี๋ยวแม่ให้ดูนะ มีมินิเมาส์มิกกี้เมาส์ใครนะโดนัลด์ดักมีนิโม่ด้วยนิโม่
เออ
ว่ายน้ำอยู่ในทะเลนะ มันเป็นพัดลมนะคะ เปิดเลยลูก ไม่ใช่ต้องเปิดพัดลมอ่ะอ่ะเป็นพัดลมที่เย็นมาก ไม่พอ
แล้วก็ แล้วก็
มันเป็นทำเป็นพัดลมไอน้ำได้ค่ะ <laughs> โหยเย็นน่ะ
เอ็ดของ
<laughs> อะไรคะฮะ
ห้าเจ็ดตัว
<laughs> แต่ตัวนี้ราคานะคะ คิดเป็นเงินไทยมันคือหนึ่งพันบาท แม้ว่ามันแพงอ่ะเนาะแต่น่ารักมากอ่ะ
เดี๋ยวเธอจะกินเค้กค่ะกับกับมิกกี้เมาส์ค่ะเลยค่ะ
อ๋อเหรอคะเยี่ยมไปเลย
เพราะว่าเขาบอกพอดีพอดีอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวจะมีปาร์ตี้ใช่ไหม
เชยังก็จะจะให้ของขวัญและเชยังก็จะไปไปโกค่ะ
อ๋อเป็นอะไรคะลูก
พักทอแก
เป็นฟักทอง
ตอนนี้นะคะ แม่กับเฌอแตมนะกำลังจะทานมื้อกลางวันกันค่ะ ในดิสนีย์แลนด์นี่นะที่ห้องอาหารพลาซ่าอินนะคะ เขาจะมีเมนูมาวาง อยู่บนโต๊ะอยู่แล้วนะ ว่าจะมีอะไรบ้าง ตอนนี้อาหารเริ่มมาแล้ว
ต้องติดแม่แผงไม่ค่ะ
โอเค สวย ขนมมาแล้วค่ะอ่าน่ารักอีกแล้วอ่ะเขาเขียนว่าเป็นมิกกี้เมาส์พุดดิ้งนะคะ น่าจะเหมือนวุ้นเหมือนอะไรอย่างนี้นะ หวานกำลังดีนะ อร่อยดี เย็นๆ ชื่นใจนะคะ
คุณวันซัน
เด็กเด็กน้อยมัวแต่ลอง Let It Go อยู่นะ เดี๋ยวแม่ป้อน เป็นเจ้าหญิงอยู่กำลังอินทั้งวันเลย เป็น <laughs> เจ้าหญิงทั้งวัน แม่กินกัน นี่นะคะ ก็สมกับเป็นธีมฮาโลวีนนะ กระติกน้ำนะมิกกี้เมาส์เขาก็เป็นอะไรเนี่ยแดคูล่า แล้วก็ช่วงนี้ก็คือฮาโลวีนกับ Star Wars ด้วยนะคะวาฟเฟิลมีด้วยล่ะเขาชื่ออะไรอ่ะเนี่ยดาร์ธเวเดอร์วาฟเฟิล กับวาฟเฟิลมิกกี้เมาส์นี่ก็ปกติอยู่แล้วนะคะ ที่มีมีเป็นปกติ คุกกี้นี่ก็น่ากิน พาเหรดเพิ่งจบค่ะ สนุกสนานนะ สีสันสดใสนะคะ เพลงก็สนุกนะ เฌอแตมก็สนุก เฌอแตมนี่ตื่นเต้นตลอดนะคะ ใครตัวไหนเดินมานะ
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีพิเศษมันเป็นทะเลอันน่ากลัวแล้วก็จะกลัวถ้า ทะเลพิเศษก็จะไม่กลัวค่ะ
อืม
อ๋อ โอเค นี้ชอบใช่ไหมคะ ชอบไหม เย้ แม้ตอนนี้แอบแวบเข้ามาในร้านช็อปขายของนะคะ เจอกิฟต์น่ารักมาก เป็นซูมๆอ่ะ เป็นซูมๆที่เป็นทำเป็นกิฟต์ติดผมอ่ะ แพ็คหนึ่งมีสามตัว
แบบได้กินอันนี้
ตอนนี้นะคะ อารมณ์เหมือนอยู่ในหนัง Star Wars เลย
ไม่ใช่
เอ้า
อารมณ์เหมือนหรือเหมือนอะไรนะ
ไมล์เหรอ
ไม่
อ๋อ เหมือนการ์ตูนที่เฌอแตมชอบดูใช่ไหม การ์ตูนอวกาศนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเจออะไร เอาเอาใจเย็น นี่เรากำลังจะเข้าไปเจอ อาร์ ทู ดี ทู อยากเจอมานานแล้ว
ก็จะตัวเล็กเท่านี้
หรอ เฌอแตมว่าจะตัวเล็กเท่านั้นนะคะ คือแม่ลองสงสัยว่ากับเฌอแตมใครจะสูงกว่ากัน
ตัวเล็กเท่านี้
ตัวเท่านี้เองเลยเหรอ ระวังเหยียบนะ ถ้าตัวแค่นั้นน่ะ
กินข้าวยังคะ <laughs> ใช้น้ำมันอะไร
น้ำมันอะไร
เออเติมน้ำมันหรือยัง
น้ำมันอะไร เต็มน้ำมันหรือยัง
หิวหรือเปล่า
หิวหรือเปล่า
อืมหนูกำกับได้หมดเลย <laughs> แล้วเขาตอบว่าอะไรลูก น็อตน็อตตรงไหนหลุดหรือเปล่าจะตามดูซิลูกทำไมเขาเสียงแปลกๆน็อตหลุดป่ะ หืม
แฟน Star Wars ห้ามพลาดนะคะ ได้ใกล้ชิดมาก ๆ เลยนี่เฌอแตมติดใจ อาร์ ทู ดี ทู นะ อยากอุ้มกลับบ้านละ เดี๋ยวแม่ไปทำให้ที่บ้าน เดี๋ยวแม่หาถังอะไรทำให้ ใครมา ใครมา อันนี้พระเอกอะเปล่า เดินกันมาเท่มากเลยค่ะ อารมณ์แบบว่าจะมายึดโลกแน่ๆเลย
I am here under the authority of General Hux. You are here under the authority of me.
นี่เรากำลังจะไปเล่นบ้านหมีภูกันค่ะ บ้านที่แม่และเฌอแตมรอคอย ของเล่นนี้นะจะเหมือนกับเรานั่งเข้าไปในหนังสือนิทานเรื่องหมีภูเลย ไปดูกันค่ะ รถที่นั่งเข้าไปนะคะ จะเป็นโถน้ำผึ้ง น่ารักมากเลย มันคือการที่เราเข้าไปในหนังสือนิทานค่ะ เราจะเข้าไปในหนังสือนิทานแล้วนะโอเคไหม ที่เรื่องเป็นไง อ๋อ มีภูเล่นลูกโป่ง จะเอาน้ำผึ้ง ว้าวบ้านใครเนี่ย นกฮูก โอ้มีพายุ มีภูฝันมีฝัน โอ้อร่อย นี่เรามา Trick or Treat กันค่ะ เขาจะมีจุดบูธ Trick or Treat เป็นจุดๆนะคะ
You want some candies?
Yes.
You want some candy? Yes. You know what to say when Halloween you want candy.
Trick or treat. Trick or treat.
Trick or treat. Treat.
Thank you.
<laughs> You're welcome.
นี่เป็นขนมโปรด อุ๊ย มัชเมลโล่สีชมพูด้วยล่ะ เมื่อวานเฌอแตมได้สีขาว
อร่อยไหมคะ
แม่กำลังจะไปเจอ กัปตันฮุก เฌอแตมดีใจเจอกัปตันฮุกตื่นเต้น ไปแล้ว
Okay, look here, ready. One, two, three.
มาขึ้นช้างบินกันค่ะ เฌอแตมอยากเล่น อยากเล่นตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่มานะ ตอนขวบกว่าไม่ได้เล่น ครั้งนี้ได้เล่นแล้วนะ นี่ บัตรขึ้นช้างค่ะ ลงไม่ลงอ้าพอขึ้นไปแล้ว นี่แม่ซื้อมาแล้วค่ะ เข้ากับธีมฮาโลวีนเลยนะ เป็นถังใส่ป๊อปคอร์นตอนแรกแม่นึกว่าเป็นกระติกน้ำซื้อน้ำนะคะ ตอนซื้อเขาแยกป๊อปคอร์นมาให้แบบนี้นะคะ แล้วก็บอกเราว่า ใส่อย่างนี้เปิดกินแบบนี้ค่ะอ่อมๆเสื้อแดคูล่ามีเป็นรูปแมงมุมด้วยนะ จะหยิบทิชชู่อะ เป็นเจ้าหญิงนิทราจริงๆนะออโรราเห็นไหม วันนี้เป็นออโรรานะ หลับค่ะไอติมเลยค่ะ แม่ต้องกินแทนอ่ะ
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ